วันนี้ผมจะพา มาดูการใช้รีโมท สามล้อไฟฟ้ากัน ก็จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ ช่องที่ 1 ก็จะเป็นตัวล็อกรถกันขโมยรถนะครับ ส่วนช่องที่ 2 ก็จะเป็นปลดล็อกรถ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็น สัญญาณรถครับ ตัวที่ 4 ก็จะเป็นสตาร์ทมือครับ ที่แรกจะเป็นตัวกันขโมยปลดล็อกรถนะครับ ก็จะดัง แล้วก็มาปลดล็อกตรง ช่องที่ 2 นะครับ ส่วนช่องที่ 3 ก็จะเป็นสัญญาณรถครับ เวลาตามหารถ ส่วนช่องที่ 4 ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ กด 2 ครั้งต่อกันนะครับ เราจะขี่โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พอเราจะหยุดขี่ครับ เราก็ปลดล็อกลง ช่องที่ 2 ครับ